ช่วงแอบแทงข้างหลังสนับสนุนโดย ชุดเครื่องนอนโตโต้
ทำไมพีพีอยู่กับบิวกิ้นแล้วดู soft ไม่เหมือนอยู่กับคนอื่นเช่น
อเล็กธีรเดช
ตอนอเล็กนี่คือปีนโต๊ะทำครัวเขาเลยนะเธอทำไมล่ะ
มันเป็นรายการไงหนูก็แบบอยากเปิดตัวแบบอย่างยิ่งใหญ่
แล้วทำไมอยู่กับเขาถึงดูเรียบร้อย
ถึงดูแบบเออ
ถึงดูเหนียมอาย
เรียบร้อยหนูเรียบร้อยอยู่แล้ว
อ่า
ซึ่งไม่จริง
ทำไมเหรอจริงๆแล้วตัวตนเขาเป็นยังไง
เขาเป็นคนสนุกเขาเป็นคนแบบน่ารักเป็นคนแบบเจอใครเขาก็จะเล่นด้วยอะไรเงี้ยเป็นคนแบบขี้เล่นอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วดูแล้วแบบบิวกิ้นเหมือนจะกลัวพีพีป่ะ
ไม่ได้กลัวไม่ได้กลัว
ไม่ได้กลัวก็จะ
ไปทำอาจารย์อะไร
ก็จะเกรงใจเขาเกรงใจ
เกรงใจในฐานะอะไรแบบ
อุ้ยกลัวเขาวีดเลย
เกรงใจไอ้ความเกรงใจมันมันมีได้หลายสถานะนะเกรงใจในฐานะอะไรสถานะอะไร
ก็ก็พอเหมือนเหมือนพอเราพอเราสนิทกันมากอะไรเงี้ยเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยดอกไหนที่เขาแบบไม่ไม่ชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพยายามเลี่ยงเลี่ยงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เวลาเขาวีนแล้วมันเป็นยังไงเวลาเขาวีนแล้ว
เขาเคยวีนแรงๆยังไง
โอ้โหเอ้ยขอเชิญแขกอีกคนนึงพี่แยมเข้ามาเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ไม่ก็เวลาแบบว่าบางครั้งบางครั้งมันก็เป็นแบบเหมือนพอเราทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยพี่เราจะทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเราจะทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆตลอดเวลาแบบฉี่ไม่ยกฝาโถแบบทิ้งทิชชู่ลงไปในส้วมอะไรอย่างเงี้ยหรือหรืออะไรพวกนี้มันจะเป็นแบบเล็กๆน้อยๆใช้สายชาร์จแล้วไม่เก็บอะไรอย่างเงี้ย
เขาจะเป็นคนเนียบๆอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นเนียบ
หนูจะเป็นคนแบบเละ
ๆสบายๆหรือว่าสบาย
ซนๆใช้คำว่าซนๆเป็นผู้หญิงซน
ซุกซนหรือแบบคนแบบซุกซน
แก่นแก่นเซียวๆอะเนาะ
แก่นแก่นแก่น
แก่น
ไปเที่ยวด้วยกันบ่อยไหมครับ
ก็บ่อยนะครับ
ก็ที่จริงอยู่ด้วยกันทุกวันอยู่แล้วพี่อ๋องแบบพอพอมันมีงานด้วยกันทุกวันทำอะไรด้วยกันทุกวันเราเราอยู่ด้วยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับผมเที่ยวก็อาจจะมีบ้างแบบพอแบบไปถ่ายต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยก็ได้ไปเที่ยวด้วยกันบ้างหรือบางครั้งก็นัดแยกบ้างอะไรเงี้ย
เห็นก็บอกจะต้องวางแผนกันก่อนเลยจะทำอะไร บิวกิ้นจะเป็นคนวางแผนแล้วเฮ้ยสมมติจะไปเที่ยวที่นี่จะไปจุดนี้จะต้องมีการวางแผนวางแผนขนาดไหน
วางแผนวางแผนว่า ออกกี่โมงไปถึงกี่โมงบ่ายทำอะไรนอนกี่โมงแล้วคืนนั้นกินอะไรอีกวันหนึ่งจะต้องตื่นกี่โมงไปทำคือมันต้อง เราต้องรู้ว่าสมมติเราไปเที่ยวห้าวันสิบวันเราจะต้องไปไหนบ้างทำอะไรบ้างกินอะไรบ้างตื่นกี่โมงนอนกี่โมงตอนกลางคืนจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
คือทำทำเป็น powerpoint เลย
วางแผนรายชั่วโมงเหมือนกันนะอย่างนี้นะ
แล้วพีพีเป็นวางแผนอย่างนี้ไหมลูก
ไม่ครับพี่ก็จะเป็นคนที่แบบไปแล้วก็ค่อยแบบคิดเอาข้างหน้าว่าจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
สบาย
ชอบ free plan มากกว่าเนาะพี่มดดำหมายความว่าแบบพอเราไปเราเราก็ไม่รู้หรอกว่าวันนั้นเราจะเหนื่อยหรือเราจะอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ฟรีฟรี
แล้วแต่
แต่นี่ก็จะต้องเป็น fix เลยว่า fix นี่วันนี้วันนี้จะต้องทำอะไรบ้าง
คือคือถ้าจะปล่อยฟรีเราก็จะเราก็จะรู้ว่าอ่ะสมมติวันเราไปเที่ยวสี่วันวันที่สามเนี่ยเราจะไม่ทำอะไรเลยเราจะอยู่โรงแรมอย่างเดียวแต่ว่ามันก็ต้องรู้ก่อนว่ามันจะมันจะเป็นวันนี้นะที่เราจะไม่ทำอะไร
โอ้มันเป็นแบบแผนมากเลยนะ
ใช่ใช่
ไม่เราเคยไปเที่ยวด้วยกันเราตีกันเรื่องแผนการอย่างนี้ไหม
โอ้ปัจจัย
ชอบเสียงโอ๊ะมากเมื่อกี้
ก็แบบเกี่ยวกับตื่นไม่ตื่นจะไปกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยตื่นกี่โมงจะไม่ตื่นจะแบบจะโอเอ late อะไรอย่างเงี้ยครับจองไอ้นั่นไว้ไปไม่อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือพีพีทำให้แผนเราเสียตลอดถูกปะ
ก็ไม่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 เสมอไปครับบาง บางทีก็เป็นเราก็มีเราตื่นสายอะไรอย่างเงี้ย
แผนไว้เองตื่นสายเอง
ใช่ใช่
แล้วแล้วเวลาทะเลาะกันอยากรู้ใครง้อใครอ่ะ
โอ้จริงอันนี้สำคัญเหมือนกันนะ
เวลาทะเลาะกันใครง้อใครพีพี
เขาไม่เคยง้อหนูอยู่แล้ว
จริงเหรอ
ผม
บิวต้องหัดง้อบ้างนะลูก
ผมไม่เรียกว่าง้อคือเราจะดูว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรใครเป็นคนผิด ถ้าเราไม่ได้ผิดเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไป spoil ให้เขาเสียนิสัย
เออ
แต่ถ้าเกิดว่าเราผิดถ้าเราผิดเราก็เดินเดินเข้าไปขอโทษอย่างจริงใจอยู่แล้ว แต่ถ้าเราไม่ผิดเราไม่มีความจำเป็นเพราะเราเราจะไม่ spoil ทำให้ใครไปอยู่ในสังคมที่แห่งความเป็นจริงแล้วอยู่ไม่ได้
สู้หน่อยเราดูแพ้เราสู้หน่อยสู้กลับ
เดี๋ยวรอจบรายการก่อน
เวลาที่ไม่ได้เจอกันนานที่สุดเนี่ย กี่วัน
เออ
เป็นเดือนเนาะ
เป็นเดือน ไม่เคยมีความรู้สึกว่าเฮ้ย
ตอนไหนวะ
เหมือน
ช่วงเธอไปเที่ยว
อะไรไหม
ไม่ถึง
ที่เธอไปนั่งเรือ
สองสามอาทิตย์นะครับสองสาม
รู้สึกขาดขาดอะไรบ้างเพราะว่าโอเคแหละกิจกรรมการทำงานก็อยู่ใกล้กัน ชีวิตประจำวันดูแล้วไลฟ์สไตล์ก็ใกล้ใกล้เคียงกันอย่างเงี้ย
ขาดขาดไหม
เคยมีความรู้สึกอะไรไหมว่าเฮ้ยเหมือนเขาหายไปแล้ว
ก็มีคิดถึงก็มีคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย
ฉันได้ยินคำนี้ฉันชอบจ้ะ
ไม่ก็คิดถึงคือคือเวลาเราไม่ได้เจอพอเราเจอกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับเราอยู่ด้วยกันนานๆมันพอมันขาดไปมันก็รู้สึกคิดถึงแหละว่าแบบเออแบบเออทำอะไรอยู่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
พีพีเห็นแบบนี้ก็ sensitive เหมือนกัน
ก็บ้างครับผมบ้าง
อย่างเช่นเรื่องอะไรบ้างลูก
เรื่องความความสัมพันธ์เขาจะเป็นคน sensitive เรื่องแบบความสัมพันธ์ครอบครัวความสัมพันธ์เพื่อนหรือความสัมพันธ์แบบ
อะไรอย่าง
รอบตัวเขาอะไรอย่างเงี้ย
แต่คู่เนี้ยเขาน่ารักนะเวลาเขาขึ้นคอนเสิร์ตหรือไปออกงานอะไรอย่างเงี้ยด้วยกันเวลามีซีนซึ้งอ่ะมันจะน่ารักมากเลยอ่ะอย่างล่าสุด moment รับปริญญาของพีพีใช่ไหม
รับปริญญา
ยังไม่ต้องทันพูดอะไรมองตากันก็ดูเหมือนน้ำตาคลอเลยนะใช่ไหม
เห็นพีพีน้ำตา
รับปริญญา
ใช่ไหมใช่ไหม
รับปริญญาวันนั้นคือสิ่ง
ที่
เห็นน้ำตาคลอตอน
ที่น้องให้เป็นของขวัญวันเกิดคือเอ้ยของขวัญรับปริญญาคือเป็นสร้อยป่ะ
สร้อยสร้อย
สร้อยนั่นอะความจริงแล้วความหมาย meaning นั่นอะอยากจะ meaning ว่ายังไง
ก็จริงๆ อย่างแรกคือเขาอะชอบพูดว่าเขาแบบอยากได้สร้อยอันนี้
สร้อยแหวนกำไรอยากได้หมด
ใช่เวลาไปเดินเจอเขาก็จะชอบแบบเอ้ยอยากได้อันนี้อยากได้อันนี้ก็จะแบบพูดเล่นอะไรเงี้ยแต่เราก็รู้ว่าลึกๆเขาก็ชอบอะไรพวกนี้ด้วย ก็เลยตัดสินใจซื้อให้เขา
ปรากฏว่าได้ปุ๊บปกติหนูจะเป็นคนแข็งๆอะแข็งๆแบบว่าชัดๆอะวันนั้นแอบมีน้ำตาไหม
วันนั้นก็มีน้ำตาพี่มดดำ
ทำไมถึงมีน้ำตาลูก
ก็ก็เหมือนว่าแบบก่อนหน้านี้ก่อนที่จะติดมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยพี่มดก็คือเขาก็คือเป็นคนติวหนังสือให้จนมา
อ๋อเหรอ
ใช่
ติวหนังสือให้ อ๋อเหรอเขาเป็นคนติวให้หนู
เขาเป็นคนติวหนังสือให้หนู แล้วพอเราเรียนจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออมันมันก็แบบ พอเรามองกลับไปภาพตรงนั้นแล้วมาแบบหน้าตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือมันความรู้สึกมันคือความรู้สึกทุก ๆ อย่างครับพี่มดหมายความว่ามันคือความรู้สึกแบบมันคือภาพแรกที่เรายังนั่งติวหนังสือด้วยกัน จนมาตอนนี้ที่เรา ที่พี่เรียนจบแล้วเขาก็เรียนจบ แล้วก็เราได้เล่นซีรีส์ด้วยกัน เรามีงานต่างๆ ด้วยกันมันคือทั้งหมดนั้นนะครับที่มันเข้ามาณตรงนั้นณ moment นั้น แล้วก็รู้สึกว่ามันก็คืออีกหนึ่ง point ของแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอีกหนึ่งจุดของเราที่ที่เราเรียนจบอะไรอย่างเงี้ยมันคืออีกหนึ่งความสำเร็จของเราด้วยแล้วเขามายินดีกับเราเราก็ดีใจ
บิวบิวกับพีพี moment ไหนที่แบบโอ้โหประทับใจที่สุดที่ผ่านมาทั้งหกปีอ่ะมีไหม
จริงๆตลอดเวลาเลยนะครับหมายถึงว่า
ตลอดเวลา
จริงๆ
ตลอดเวลา
หมายถึงหมายถึง
เหรอ
หมายถึงเขาเป็นคนเขาเป็นคนอย่างที่บอกเขาเป็นคนที่แบบแคร์คนรอบข้างมากๆอะไรเงี้ยแล้วเขาเป็นคนแบบเราจะรู้สึกได้ตลอดเวลาว่าเขาจะแบบ support คนรอบข้างแล้วก็ให้ใจกับคนที่เขาอยู่ใกล้ๆเขาตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับ
นี่นั่งเชิดอยู่
เออพี่พีล่ะลูกพี่พีมีอะไรอยากบอกเขาไหมเนี่ยมีอะไรเป็นห่วงหรืออยากจะบอกเขาวันนี้
หรืออยากตักเตือน
เออหรืออยากด่าหรืออะไร
ไม่ที่จริงที่จริงดีใจดีใจที่ทุกๆวันได้ได้เจอเขาแล้วก็ดีใจที่จะร้องไห้มา
ฮะ
บิวกิ้นอึ๊บอึ๊บอึ๊บ
แล้วก็ต้องอึ๊บไปสิแล้วก็ร้องไห้
อย่าบิ้วอย่าบิ้วดิก็ไปต่อสิ
ไม่ก็ดีดีใจที่ที่
อ่ะอึ๊บ
นี่ก็เหมือนกันเห็นไหม
โอเคก็ไม่ที่จริงดีใจครับที่ที่ได้ได้โตมาพร้อมๆเขาได้ได้ทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่แล้วก็ก็ร้องไห้
อย่ามองหน้าดิจะพูดเลย
ไม่ดีใจดีใจที่ที่ได้ได้มีเขาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตแล้วก็ยังยังยังเป็นคนที่หวังดีต่อกันแล้วก็ support ซึ่งกันและกันแบบนี้ครับ
บิวลูกบิวมีอะไรอยากเป็นห่วงไหม
ก็เป็นห่วงแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็โตขึ้นเยอะอะไรเงี้ยจากเมื่อก่อนอะไรเงี้ยเราก็เห็นเห็นเขามาตลอดเดี๋ยวนี้เราก็เห็นเขาเขาเขาเห็นพัฒนาการเห็นเขาว่าเขาเก่งขึ้นเขาโตขึ้นแล้วเขาก็มีวุฒิภาวะมากขึ้นจัดการชีวิตมองอนาคตวางแผนอะไรมากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็ดีใจแล้วเราก็ก็ภูมิภูมิใจมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็เป็นตัวเองในในเวอร์ชันที่ดีที่สุดของเขาอยู่แล้วมาตลอดอะไรเงี้ยครับ
ย้อนกลับไปเคยคิดบ้างไหมว่าวันหนึ่งเป็นเด็กที่ตามความฝันเหมือนกันทั้งคู่นั่นแหละวันหนึ่งจะได้ขึ้นมาแบบว่าโอ้โหติดโลกออนไลน์แบบว่ากลายเป็นแบบพลิกมิติใหม่ของวงการบันเทิงไทยแล้ววันนี้มันเป็นแบบระดับเอเชียระดับ เอ อี ซี ระดับทุกอย่างหมดแล้วเคยคิดไหมว่าจับมือกันมาแล้วแบบโอ้โหมันจะได้สำเร็จขนาดนี้เคยแอบฝันนะลูกวันแรก
ๆที่จริงตั้งแต่แรกเลยพีพีตัวพีเองพีไม่ได้คิดอยู่แล้วว่าพีจะมาทำตรงนี้เลยเพราะว่าก่อนหน้านี้เป็นเป็นคนแบบขี้อายอะไรเงี้ยครับไม่กล้าแสดงออกแบบไม่กล้าแบบออกหน้ากล้องไม่ถ่ายรูปพี่ก็เป็นคนไม่ชอบถ่ายรูปอะไรเงี้ยพี่รู้สึกเขินตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับผมแต่แต่พอแบบได้รู้จักเขามันคือหนึ่งในความฝันของเขาด้วยเรารู้สึกว่าเราก็อยากทำให้เขาไปถึงความฝันของเขาก็คือที่จริงเขาแบบอยากเป็นนักแสดงอยากเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากเล่นซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยพอเราได้รู้จักกันเรารู้สึกว่าเออถ้าถ้าเราได้เดินทางไปพร้อมๆเขามันคงจะดีมากเพราะเราอยากจะทำหน้าที่ที่จะ support เขาต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
กินอ่ะเขาบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งเลยแหละเขาบอกวันนี้เห็นว่าอยากจะอยากเหมือนแบบเป็นคนเติมความฝันให้อ่ะ เขาบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งแหละที่อยากจะเติมความฝันให้มันมีวันนี้
ก็จริงจริงนะครับหมายถึงว่าถ้าถ้าถ้าไม่มีเขาเราก็จะไม่ ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้เมื่อก่อนนี้เขาจะเป็นคนที่จริงๆแล้วเขาเคยบอกผมว่าเขาเป็นคนที่ ไม่มีความฝันอ่ะเขาเขาไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเราเราก็เราก็แชร์เรื่องราวของเราแชร์ความรู้สึกของเราแชร์สิ่งที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ดีใจที่เราทำให้เขารักสิ่งนั้นไปด้วยแล้วก็เขาได้ประสบความสำเร็จไปกับเราด้วยได้มีได้มีที่ยึดเหนี่ยวจากจากที่เขารู้สึกว่าเขาไม่รู้จะทำอะไรอะไรเงี้ยจนวันนี้เขาก็ประสบความสำเร็จมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยก็ ก็ดีใจที่ได้เห็นเขาเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆครับใช่
อืม
เนาะมันกลายเป็นพีพีบิวกิ้น
ใช่
มันกลายเป็นโลกที่แบบมีคำว่าพีพีบิวกิ้นนี้
ใช่
อย่างน้อยมันก็มีเออมันก็มีสองคนขึ้นมา
น่ารัก
อืม
อยากจะขอบคุณอะไรซึ่งกันและกัน
อืม
อยากจะบอกอะไรแบบอยากจะขอบคุณอะไรซึ่งกันและกัน
ขอบคุณ
วันนี้แบบไม่ต้องอ่ะทิชชู่เตรียม standby เต็มที่อ่ะแบบว่าไม่ต้องแอปใส่กันแล้วรำคาญลูกอ่ะ ปกติหนูก็พีพีหนูก็ไม่แอปอยู่แล้วนี่ลูกเอาหนูเต็มเหนียว
เต็มเหนียวเลยเหรอพี่
ลูกเต็มเหนียว
เต็มเหนียวค่ะ
บ้าหนูก็แอปอยู่
แม่จะได้เด็กปลาหิมะได้ลูก
ขอบคุณเหรอครับก็ที่จริงขอบคุณที่ที่เป็นเป็นคนที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรครับเป็น part หนึ่งในชีวิตที่ที่เหมือน fulfill บางอย่างในตัวพี่ด้วยแล้วก็ ช่วยพี่เติมความฝันในตัวพี่ด้วยให้พี่มาอยู่ตรงนี้ได้แล้วก็ รู้สึกว่าภูมิใจกับเขาเหมือนกันที่ที่เขามาถึงตรงนี้ได้แล้วก็ ส่วนหนึ่งที่พี่ภูมิใจในตัวเองได้มากขนาดนี้ก็เป็นเพราะตัวเขาด้วยอยากขอบคุณเขาเหมือนกันครับ
ดีใจกับหนูลูกพีพีบิวกิ้นนะลูกอยากจะบอกอะไรเขา
ก็ขอบขอบคุณขอบคุณเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่บอกตั้งแต่ผมรู้สึกว่าหนึ่งในสามของชีวิตที่ผ่านมาตั้งแต่เจอเขามาเราก็รู้สึกว่าเราเราแบบเราได้เจออะไรที่แบบใหม่ๆเยอะมากในชีวิตอะไรเงี้ยซึ่งหมายความว่าส่วนหนึ่งมันก็เกิดจากจากสิ่งที่เขามาอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยสิ่งที่เขาเหมือนกับว่า ให้เราอะไรเงี้ยความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเขาเขาแบบดีกับเรามากๆเขาแบบให้ใจเรามากๆเขา support เรามากๆแล้วเขาก็ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเราอุ่นใจด้วยแบบทุกครั้งที่เราได้ต้องไปลองทำสิ่งใหม่ทุกครั้งที่เราเติบโตอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเรามีคนที่ ต่อสู้ไปด้วยกันมีคนที่เหมือนกับว่าช่วยกัน support กันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ ไม่ไม่เคยหายไปไหนอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็ ก็ก็ดีใจมากๆที่ที่ที่มีเขาอยู่อะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆเหมือนกันที่ที่สู้สู้ผ่านทุกอย่างมาด้วยกันแล้วก็ก็ยังยังยังอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยครับ
เมื่อกี้ฟังเขาสองคนแล้วอบอุ่นมากเลยอ่ะวันนี้รายการของเราเลยมีสิ่งที่อบอุ่นอบอุ่นมามอบให้ด้วย เอาไปเพิ่มความอบอุ่นกันนะคะชุดเครื่องนอนโตโต้มอบให้
เป็นประเพณีของรายการมา สิบเจ็ด ปีแล้วฮะที่เราจะมีชุดเครื่องนอนเนี่ยให้กับแขกรับเชิญวันนี้ได้มาเจอบิวกิ้นเราก็เลยต้องเตรียมอีกหนึ่งชุด
เอาวันนี้สนุกสนานมากๆเลยนะขอบคุณแขกรับเชิญด้วยนะครับขอบคุณพีพีบิวกิ้นค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ก้องด้วยค่ะ
ยินดีค่ะ
และที่สำคัญขอบคุณสถานที่เด็ดจากที่ไหนฮะ
ขอบคุณสถานที่ด้วยนะคะ Breeze Cafe and Bar ค่ะ
ขอบคุณปุ๊กกี้ด้วยนะ
ขอบคุณปุ๊กกี้ขอบคุณคุณอ๋อง
ขอบคุณค่ะ
แล้วมาพบกับตีท้ายครัวได้ใหม่นะฮะทุกวันอาทิตย์บ่ายสองโมงสิบห้าดูช่องสามกดเลขสามสิบสามดูมือถือดูทางสามพลัสวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญทุกท่านขอบคุณพิธีกรทุกท่านขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วิวไงทำให้วิวอย่างเงี้ยเหรอ ได้ตีท้ายครัวได้ใหม่อาทิตย์หน้าไปกันก่อนนะครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทปกดเลยครับ